พี่น้อง วันนี้สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ สายๆหน่อย มื้อนี้ช่างฉาบหน้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ฉาบหน้าบ้านแล้วนะคะ ค่ะ ไปในห้อง อันนี้กลางเว็นค่ะพี่น้อง เห็นว่าเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เริ่มสวยขึ้นแล้ว อันนี้หลังคาค่ะพี่น้อง หลังคา หลังคานะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ช่างเขาก็ฉาบแต่ละห้องแล้วค่ะพี่น้อง ฉาบแต่ละห้อง แต่ละห้องนะคะ แต่ว่ามีตู้อยู่ค่ะพี่น้อง ช่างก็เฮ็ดไปนะคะ แต่ละส่วนนะคะ ในห้องนะคะ วันนี้ก็จะฉาบนะคะ ฉาบนะคะ ช่างฉาบฝั่งนี้นะคะ ส่วนนี้ วันนี้ก็ทำเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงช่างนะคะพี่น้อง ครัวหกจักหน่อยนะคะ เอ้า อาหน่อยทำอะไรคะ เพื่อแม่ครัว
เดี๋ยวค่ะ
มื้อนี้อาหน่อยเป็นแม่ครัวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงช่างช่วงพักเที่ยงนะคะ อาหน่อยก็เป็นช่างนำค่ะพี่น้อง ช่างสีนะคะ สีติดรองเท้าเป็นหลักฐาน <laughs> นี่กำลังเท้ากระดูกค่ะ กระดูก มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ โอ้ พี่น้อง นี่มาเบิ่ง นี่ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ช่างเพิ่นทุบกระดูก นี่ มีเนื้อ พริกเผา ลูกชิ้น เตรียมพร้อม อาหน่อยจะเฮ็ดให้ช่างกินนะคะ เมนูวันนี้ มีอันใส่น้ำตกค่ะพี่น้อง น้ำตกนี่ค่ะ ครัวก็หกจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ม้างเฮียนนะคะ เมนูวันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้อง หกจักหน่อยค่ะ อันไหนก็เท้าบ่ได้วะ มันกระดูกมันคาหม้อ เนี่ย
เอามาดู
นี่พี่น้อง
เอ้ย ยกขันอนามัยเนี่ย
เตรียมพร้อม
เอ้ย
ข้าวเนื้อ <laughs> ข้าวเนื้อนะคะ นี่ค่ะ มืดจักหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่างเพิ่นตัดไฟก็เลยได้ใส่ไฟบ่กี่ดวงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ อันนี้ ย่านฝุ่นเขา พริกเผาพริก ขัวนะคะตามด้วยผักนะคะพี่น้อง บ่แม่นกลางคืนเลยค่ะกลางเว้นอยู่ในครัวปิดไว้เพราะว่าเพิ่นทุบข้างหน้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาถ่ากินนำกันนะคะ พี่น้อง ค่ะพี่น้องครัวหกจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ อาอ้อยถามเมียนที่เดียวเดี๋ยวนี้อาหน่อยกำลังเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไปให้ช่างนะคะ เนี่ย ใส่น้ำเยอะๆเลยค่ะ อันนี้เลี้ยงช่างนะคะพี่น้องมาเดี๋ยวอาอ้อยเอาไปเสิร์ฟ พี่น้อง น่ากินไหมคะ จ้า
ครบยังครบยัง
ยัง เดี๋ยวไอเอานี่ไปสร้างก่อน หกเด้อค่ะพี่น้องหกดูก๋วยเตี๋ยวไปกับอาอ้อยนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวไหมลูกเดี๋ยวเอาให้ เนี่ยพี่น้องสร้างกินก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ค่ะ ฟังเพลงไปพร้อมกินก๋วยเตี๋ยวไปพร้อมนะคะ อีกถ้วยหนึ่งนะคะอันนี้ทุบห้องคุณยายแล้วค่ะ เนี่ยพี่น้อง
บักใจหรือบักอ้วน
บัวของสร้าง สร้างจอยนะ อันบักน่ะแม่นหลานเด้อเพิ่นถามลูกเพิ่นบักอ้วนกับบักจอย <laughs> น้องบอสกับน้องแบง น้องบอสน้องแบงนี่บัวยังบ่กินเลย อยู่ในตู้เย็นนี่แม่ เบิ่งเด้อเห็นปะ โอเคคุณยายเพิ่นบ่กินน้ำส้มค่ะเพิ่นกินบักนาวนะคะ หกเด้อเด้อพี่น้องเด้อคั่วไว้ แม่ตัวเล็กที่มาน้ำนี่แกกินอยู่ปะเดี๋ยวสิลวกเส้นไปให้ เดี๋ยวจะลวกเส้นไปให้แก
คนไหน
หลานแกมาเดี๋ยว
ลูกบักนั่น
เออโอเค โอเค เออเดี๋ยว ไปร้านกินน้ำ ถ้ามันอยากกินน้ำเขา พอดีสร้างพักเที่ยงอะพี่น้องเลี้ยงสร้างนะคะ เพิ่นก็เปิดเพลงฟังพร้อมเลย ถุงเส้นนะคะบ่มีหม่องว่างนะคะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว เทียมเจียว เนื้อเปื่อยพริกเผาถั่วนะคะ ครบทุกอย่างค่ะพี่น้อง
บอกแม่แม่อย่าเครื่องตัวที่เทศ
มันห่อนอยู่มันห่อนอยู่
เดี๋ยวน้ำ
คุณยายก็กินน้ำขาวเขาค่ะพี่น้อง คุณยายก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ